ครับนักเรียนปประถมศึกษานะครับป.1 ถึงป.6 จากอนุบาลอำเภอหนองเกี้ยงนะครับ เวลาเดินกลับนะครับ ก็จะเป็นแถว หน้าตาดีแบบนี้นะครับ คนหน้าตาดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแถว เป็นระเบียบเดิน กลับบ้านด้วยความสดชื่นแจ่มใสนะครับ ก็จะเดินเป็นหมู่นะครับ หมู่แรกเป็นหมู่8นะครับ หมู่8ธงสีเหลือง อันนี้ธงสีแดงนี่เป็นหมู่อะไรลูก หมู่11นะครับ หมู่11ตำบลเขิน มาด้วยธงสีแดงนะครับ ด้านหน้านู้น หมู่8นะครับ หมู่8หมู่8นะครับ ตามมาด้วยหมู่ธงสีเขียวนะครับ หมู่ธงสีเขียวเป็นหมู่ที่2ตำบลเขินนะครับ หมู่ที่2
ได้กลับบ้านทุก
สีเขียวครับ
หมู่7ยืน หมู่7จะ หมู่13เดิน ลงได้เดินให้เป็นแถวเดินให้เป็นแถว
ครับ อันนี้เป็นแถวนะครับ เดินกลับบ้านนะครับ หน้าตาดีทุกคนนะครับ
ส่งของครูลาเลยครับแพ้ให้ครับเดี๋ยวครับ
รอโรงเรียนนี่รอทุกคนเลยโอเคครับ ถ่ายไปลง YouTube ครับผม สังเกตหน้าตานะครับ หน้าตาดีทุกคนนะครับ โรงเรียนนี้ เดินเป็นแถวมานะครับ เดินเป็นแถวกลับบ้านนะครับ
บ๊ายบาย
หน้าตาดีทุกคนนะครับ ดูสังเกตคนนี้ครับ สีฟ้าเป็นหมู่อะไรครับ สีฟ้า หมู่ที่เท่าไหร่ครับ หมู่2สีฟ้านะครับ หมู่2สีฟ้าตำบลเขินก็หน้าตาดีไม่แพ้กันนะครับ อันนี้หมู่2นะครับ หมู่2ตำบลเขิน นำโดยพี่มุกนะครับ หมู่12